ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้ารัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังเสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ แสดงความสามารถค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการเล่นดนตรีอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมีเวทีที่ให้เด็กๆมาแสดงแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ
แทนเด็กๆค่ะภูมิใจในความที่เขาเป็นนักสู้ และก็เป็นคนที่มีความอดทนค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ก็รู้สึกว่า ทำให้ เด็กๆได้ประสบการณ์ แล้วก็ รู้จัก ออ อยู่ร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือมีความสามัคคีอะไรแบบนี้แล้วก็ ทำให้ได้รางวัลที่สวยงามมาครับ
เป็นเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราจะได้มีประสบการณ์ในการแข่งขัน แล้วก็ในการทำอะไรหลายสิ่งในการแข่ง ไม่ว่ามีการตื่นเต้นบ้างเล่นผิดบ้าง ในการที่เราทำอะไรแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ที่สุดของในชีวิตแล้วครับ
ได้ระเบียบวินัยได้ทำงานกับคนหมู่มากได้รักความสามัคคีได้เรียนรู้เกี่ยวกับดนตรีอะไรแบบนี้ครับ ก็ ทำให้พัฒนาตัวเองได้ในหลาย ๆ ด้านครับ แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ ครับ
ได้มิตรภาพจากเพื่อนในวงด้วยกัน แล้วก็มีความมีแบบมีระเบียบมากขึ้น เนื่องจากเราต้องทำอะไรแต่ละอย่างให้ตรงเวลา แล้วก็จะมีความรับผิดชอบด้วยครับ
ได้ประสบการณ์เยอะมาก ได้ข้อผิดพลาดแล้วก็เอามากลับแก้ตัวได้เยอะอยู่ค่ะ
ได้ข้อคิดได้ความสามัคคีแล้วก็ความอดทนค่ะ
รู้สึกดีครับ ให้ความอบอุ่นครับ ให้ความสามัคคี
วงโยก็ดีนะคะ เป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวเราเลย เราสามารถแบบแสดงความสามารถเราได้เต็มที่
ดีใจมากค่ะ ที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งกับวงโย
เรียกโม่เรา